ตอนนี้ก็ปลายหน้าฝนแล้วนะคะ หน้าหนาวพิมพ์ว่าคืบคลานเข้ามาเต็มทีนะคะ ประมาณว่าช่วงที่ฝนไม่ตกเนี่ยอากาศก็เริ่มจะรู้สึกเย็นๆเข้ามาบ้างแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ วิธีการดูแลผิวเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าของเราจะเป็นบ้านร้อนเมืองร้อนไม่ได้แบบว่าอยู่เมืองนอกที่แบบอากาศเขาเปลี่ยนแปลงเหวี่ยงทีเป็นสิบ สิบองศานะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่ แย่เกินไปใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูแลตัวเองให้เต็มที่นะคะ ถ้าคุณอยากทราบว่าพิมมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรในช่วงหน้าหนาว แล้วก็มีอะไรที่แบบพิมเปลี่ยนปรับบ้างนะคะ ก็ติดตามชมได้ในวิดีโอนี้ที่ยังคงเหมือนเดิมนะคะ
สิ่ง
ในหน้าหนาวก็คือประเทศชาติเราแดดแรงแน่นอนนะคะ ยู วี เอ ยู วี บี สาดกระทบผิวกันตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังขาดไม่ได้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ คือแว่นกันแดดหมวกร่มทั้งหลายนะคะ ใส่กันให้เต็มที่ แล้วก็ครีมกันแดดนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคนที่ผิวมันแล้วก็ช่วงหน้าหนาวจะเป็นช่วงที่มีความสุขเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหน้ามันอาจจะมันน้อยลง เหงื่อออกน้อยลงทำให้ความมันออกมาน้อยลง อุดตันน้อยลง เป็นสิวน้อยลงตามไปด้วยนะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งดิฉันอายุเริ่มมากผิวเริ่มแห้งนะคะ ก็จะต้องดูแลเยอะเป็นพิเศษนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ใช้ ของผิวแห้งอยู่แล้ว พวกแบบครีมบำรุงอะไรทั้งหลายเนี่ยที่มันเคยเข้มข้นอยู่แล้ว คุณอาจจะต้องหาที่มันเข้มข้นมากกว่าเดิม หรือว่าทาเบิ้ลเพิ่มชั้นเข้าไปนะคะ เพื่อให้แบบว่ามัน ลงไปลึกจริงๆ แล้วก็พยายามมาร์กหน้าเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยผิวของเราเนี่ยมันจะผลัดช้าลง ผลัดได้น้อยลงเป็นความรู้สึกของพิมนะที่รู้สึกว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยผิวเรามันจะผลัดมันจะขัดออกไปเร็วมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเป็นช่วงหน้าหนาวรู้สึกเหมือนมันจะช้ากว่าอะไรประมาณนี้ เพราะว่าความชื้นสัมผัสในอากาศมันลดลงบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เราต้องสครับบ่อยขึ้นสำหรับใครที่แบบปกติสครับเดือนละครั้ง หรือสองอาทิตย์ครั้งนะคะพิมก็แนะนำว่าให้เพิ่มจากที่เคยเดือนละครั้งก็เป็นสองอาทิตย์ครั้ง จากที่เคยสองอาทิตย์ครั้งก็เป็นอาทิตย์ละครั้ง หรือใครเคยอาทิตย์ละครั้งแล้วเพิ่มเป็นอาทิตย์ละสองครั้ง แต่ไม่ควรเกินสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ แล้วก็ขัดเบาๆนะคะ อย่าให้แบบ <laughs> อัดเต็มที่เลยนะคะ เพื่อที่ว่า skin care ต่างๆที่เราใส่ลงไปมันจะได้ลงถึงดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องน้ำเหมือนกันหลายๆคนโอ้โหพอหน้าหนาวมา <laughs> ฉันอัดน้ำร้อนบิดจนแบบว่าไอ้ตรง knob ที่อยู่บนเครื่องปรับเครื่องทำน้ำร้อนนี่บิดจนสุดทางด้านขวาเลยนะคะ เอาให้แบบว่าใกล้ลวกกันเลยทีเดียวพิมพ์บอกเลยว่า ยิ่งหน้าหนาวเนี่ยคุณต้องปรับอุณหภูมิน้ำให้มันอยู่ในระดับที่แบบทนได้แต่แบบเสียบตัวเข้าไปแล้วรู้สึก โอเค แต่ก็โอเคอาบก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่ายิ่งคุณปรับอุณหภูมิน้ำให้มันร้อนมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย พออาบน้ำมาเสร็จคุณก็ยิ่งรู้สึกหนาว แล้วพอยิ่งน้ำมันร้อนมากมันจะยิ่งยิ่งทำให้ผิวเราแห้งมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผิวหน้าเนี่ยมันแทบจะทนไม่ไหวเลยนะ ถ้าเกิดคุณเจอน้ำที่มันร้อนๆมากๆเนี่ยนะคะ มันจะกร้านมากเลยคุณอย่าลืมว่าพวกฝ้าพวกกระเนี่ยนะคะมันเป็นมันโดนกระตุ้นโดยความร้อนนะคะน้ำที่ร้อนก็เช่นกันนะคะสามารถไปกระตุ้นสิ่งเหล่านั้นด้วยเพราะนั้นเวลาที่เราอาบน้ำมาเสร็จสังเกตว่าผิวหน้าเรามันจะแดงขึ้นมามันแดงขึ้นมาไอ้พวกกระพวกฝ้าเนี่ยมันพยายามที่จะผลักตัวแล้วมันก็จะทำให้สีของมันเข้มขึ้นด้วยนะคะเพราะนั้นต้องระวังในส่วนนั้นมาถึงสองส่วนที่ของร่างกายที่อยากจะให้ดูแลเพิ่มเติมก็คือว่า คือหลังมือและหลังเท้านะคะมือเนี่ยนะคะเป็นส่วนที่พอหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยเราจะใส่เสื้อยาวมาถึงนี่นี่แต่ว่าตรงมือเนี่ยนะคะคือเรายังต้องทำงานเรายังต้องทำนู่นนี่นั่นเพราะนั้นเนี่ยมันจะแห้งกร้านเป็นพิเศษนะคะแล้วถ้าเกิดใครรู้ก็จะรู้ว่าส่วนที่มันเป็น give away ที่แบบเป็นบอกบอกให้เห็นว่าเราอายุมากขึ้นก็คือตรงช่วงคอที่เหี่ยวย่นหลังมือที่เหี่ยวย่นแล้วก็หลังเท้าที่เหี่ยวย่นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหน้าหนาวแล้วปล่อยให้มือเหี่ยวแล้วก็มันจะดูเหมือนความแก่มาเยือนเร็วโดยที่ไม่เราไม่ได้แบบอยากจะเชื้อเชิญมันมานะคะสำหรับเท้านะคะ หน้าหนาวเนี่ยจะทำให้เท้าเราเนี่ยมันด้านแห้งกร้านเร็วมากกว่าปกตินะคะเพราะเรามันจะขาดความชุ่มชื้นแล้วลองเดาดูซิเมื่อเท้าเราส้งติงของเราเนี่ยนะคะมันแห้งมากพอมันแห้งมากหนังมันก็จะเริ่มเกาะถูกไหมที่เมื่อกี้บอกว่าหนังผิวหนังแล้วมันจะผลัดช้าลงนะคะในช่วงหน้าหนาวพอมันเริ่มเกาะตรงส้นเท้ามันหนังมันเริ่มหนาหนาหนาแล้วเราเดินใส่รองเท้าทุกวันเนี่ยมันจะเกิดอาการส้นเท้าแตกนะคะหลายๆคนที่บอกอุ้ยทำไมหน้าหนาวส้นเท้าฉันถึงได้แตกถึงได้เจ็บเป็นพิเศษเป็นเพราะว่าอย่างนี้แหละค่ะหนังมันสะสมนะคะแล้วอากาศมันแห้งมากขึ้นแล้วเวลาที่เราเดินเนี่ยมันทำให้หนังที่มันหนาแล้วมันสะสมเอาไว้นี่มันแตกนะคะพอมันแตกปุ๊บเราเดินแล้วมันจะเจ็บมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรจะขัดสครับเท้านะคะหรือว่าใช้พวกแปรงเห็นไหมอย่างนั้นนะคะประเภทเนี้ยขัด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 นะคะเพื่อช่วยไปบ้างค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเส้นผมนะคะโอ้โห ช่วงหน้าหนาวเป็นอะไรที่เชื่อเลยว่าสาวๆที่ปกติหน้าร้อนม้วนในพวกแกนร้อนทั้งหลายแล้วผมมันไม่ค่อยอยู่เนี่ยหน้าหนาวเป็นอะไรที่แบบ ฉันจะต้องทำให้ได้เพราะว่าพอความชื้นในอากาศมันลดลงใช่ไหมคะพอเวลาที่เราม้วนผมอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ทรงนานมากขึ้นเพราะถ้าผมเราเนี่ยมันโดนความชื้นมากๆปุ๊บจากที่เราทำมันหยิกๆไว้มันก็จะตรงพอนี้พอถึงช่วงหน้าหนาวแน่ละสิพอความชื้นมันลดลงเราม้วนผมมันก็จะอยู่มากขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดคุณยิ่งใช้ฮอตทูพวกนี้มากขึ้นเนี่ยเส้นผมมันก็จะ เสียเร็วมากขึ้นว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าหนาวเนี่ยอย่าลืมที่จะหมักผมนะคะอาจจะอบไอน้ำอะไรต่อมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าออกไปข้างนอกเจอลมเจออะไรอย่างเงี้ยพิมแนะนำว่าให้มัดขึ้นทำมวยขึ้นหรือว่าถักเปียนะคะเพื่อให้ผมเนี่ยมันไม่สูญเสียความชุ่มชื้นมากเกินไปแล้วก็ไม่เสียดสีกันมากเกินไปค่ะนะคะไม่ว่าจะหน้าไหนฤดูกาลไหนก็แล้วแต่นะคะอย่าลืมนะคะที่จะดื่มน้ำให้เพียงพอทานอาหารให้ดีแล้วก็นอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะคะเพราะว่าสุขภาพผิวที่ดีจะมาจากสุขภาพร่างกายที่ดีเท่านั้นค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สุดท้ายนี้